ความพิเศษของปีนี้คืออะไรค่ะ เรามีความตื่นเต้นมากเพราะว่าจะมีนักฟิสิกส์หญิงคนแรกเลยนะ ที่จะได้เดินทางไปทวีป Antarctica ค่ะ
นักฟิสิกส์หญิงคนไทยคนแรกนะคะ
ใช่นักฟิสิกส์หญิงคนไทยคนแรกที่จะได้เดินทางไปทวีป Antarctica
ซึ่งเป็นนักวิจัยที่จบจากทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จากคณะวิทยาศาสตร์ เรื่องของ Latitude Survey หรือการสำรวจตัดข้าม Latitude รวมไปถึงโครงการวิจัย Ice Cube นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยของกลุ่มวิจัยดาราศาสตร์และกลุ่มวิจัยระบบนิเวศโลกอวกาศนะคะของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ โดยที่ในกลุ่มวิจัยของเราเนี่ยเราก็จะมีงานวิจัยที่เป็นทางด้านดาราศาสตร์ฟิสิกส์เกี่ยวกับดาวฤกษ์เกี่ยวกับกาแล็กซี่นะคะ
อืม
รวมไปถึงงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรียกว่าสนามแม่เหล็กโลก
อืม
นะคะผลกระทบจากอวกาศลงมาถึงโลก งานในส่วนของการศึกษารังสีคอสมิกเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่าดูเรื่องของอนุภาคจากอวกาศแล้วสนามแม่เหล็กโลกเนาะนะคะ
อืม
ซึ่งอาจารย์วราพรเนี่ยก็เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยในส่วนนี้นะคะ
อืม ความพิเศษของปีนี้คืออะไรค่ะ เรามีความตื่นเต้นมากเพราะว่าจะมีนักศึกษาที่จะเดินทางไปยังทวีป Antarctica ด้วยเรือตัดน้ำแข็งเกาหลีใต้เป็นระยะเวลาประมาณ 4 เดือน จะเดินทางตั้งแต่เดือนธันวาคมค่ะ ซึ่งจะมีนักฟิสิกส์หญิงคนแรกเลยนะที่จะได้เดินทางไปทวีป Antarctica ค่ะ
นักฟิสิกส์หญิงคนไทยคนแรกนะคะ
ใช่นักฟิสิกส์หญิงคนไทยคนแรกที่จะได้เดินทางไปทวีป Antarctica
ซึ่ง
เราคาดหวังว่าเขาจะช่วยเรา operate การทำงานของเครื่องตรวจวัดนิวตรอนที่อยู่ในคอนเทนเนอร์ฉนวนแบบอย่างต่อเนื่อง
แต่มันมีเงื่อนไขหลายอย่างด้วยใช่ไหมอย่างเท่าที่จำได้คือตอนที่ไปกับเรือจีนเนี่ยก็จะอนุญาตเฉพาะผู้ชาย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
แล้วต้องสื่อสารภาษาจีนได้ก็มีเงื่อนไข
ใช
ตอน่นี้คือพี่อิงจะไปก็ได้ข่าวว่าจะต้อง train หลายอย่างมาก
ใช่ค่ะ safety
ใช่ไหมต้องมีเรื่อง safety
ใช่ค่ะ
ยืนอยู่แล้วตกน้ำ
ใช
จะต้องว่ายขึ้นฝั่งมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่จะต้องเอาตัวรอดยังไงค่ะแล้วตอนที่ซ้อมรู้สึกเหมือนกับเขาก็บอกว่าก็มีคนไปขอ
เดี๋ยว
certificate เหมือนกัน safety แล้วเขาก็เห็นว่าคนอื่นบางคนว่ายน้ำไม่เป็นแล้วพี่อิงก็กระโดดลงไปช่วย <chuckles> แข็งแรงมากค่ะชาวเหนือ
เดี๋ยวให้พี่อิงเล่าให้ฟังว่า
<laughs>
ก่อนจะไปตรงนั้นได้ต้องทำอะไรยังไงบ้างเนาะมีหลาย
ค่ะ ค่ะใช่
อย่างมากนะคะ
ใช่ค่ะ การเดินทางเนี่ยมันยาก2อย่างค่ะ อย่างแรกคือคุณจะต้องได้รับการยอมรับจากทุน NSF อย่างเนี้ยค่ะที่ ทำไมถึงต้องให้นักวิจัยไทยคนนี้เดินทางไปขั้วโลกใต้ด้วยเขามีความพิเศษอย่างไร ซึ่งดรชนะเขามีปริญญาเอก2ใบค่ะ แล้วเขาก็มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับเรื่องของการขุดเจาะน้ำแข็งหรือว่า การใช้ชีวิตการเอาตัวรอดที่อยู่ในทวีปที่หนาวเย็นอย่างเช่นขั้วโลกเหนือมาแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ กรณีที่2คือความยากอีกก็คือเรื่องของการเดินทาง การเดินทางไม่ใช่ง่ายเหมือนเราอยากจะไปเซ็นทรัลเฟสติวัลเราก็ขับรถไปได้ไม่ใช่แบบนั้นเลย เราต้องใช้เวลา คือเราจะต้องเดินทางจากประเทศไทยไปนิวซีแลนด์ จากนิวซีแลนด์เนี่ยเราจะต้องเดินทางไปแมคเมอร์โดทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งมันก็จะต้องดูว่าลมฟ้าอากาศมันเป็นยังไงบ้าง มันโอเคไหม พอไปถึงทวีปแอนตาร์กติกาปุ๊บ เราก็จะต้องขึ้นเครื่องบินทหารค่ะ ที่จะขึ้นไปที่ High Altitude หรือระดับความสูงประมาณสัก 2,880 เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ หรืออาจจะประมาณสัก 3,000 เมตร จากระดับน้ำทะเล ซึ่งการขึ้นไปตรงนี้ก็ต้องดูลมฟ้าอากาศ บางทีขึ้นไป ลมฟ้าอากาศไม่ดีก็กลับมา มันการไปคือยากมากๆค่ะ ไม่ใช่ง่าย และสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรง ต้องผ่านเรื่องของการเทสสุขภาพค่อนข้างเยอะ พารามิเตอร์ที่ต้องตรวจสอบก็ต้องค่อนข้างเยอะ ใช่ค่ะ
อยากให้น้องๆที่กำลังตัดสินใจว่าอยากจะเรียนวิทยาศาสตร์ดีไหมหรือว่าฉันควรจะไปเป็นสาขาอื่นอยากให้มองว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีอะไรมากกว่าการเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะ การใช้สมการที่คนอื่นคิดมาแล้วแล้วเราก็มาแก้ปัญหาแก้โจทย์แต่จริงๆมันมีอะไรอีกเยอะมากที่รอให้เราศึกษาวิจัยรอให้เราเรียนรู้ยังมีพื้นที่อีกกว้างมากเลยเราอาจจะยังไม่ได้ออกไปสู่อวกาศในเร็วๆนี้แต่พื้นที่บนโลกเนี่ยมีอะไรให้เราศึกษาเยอะมากแล้วก็สามารถเชื่อมโยงเราซึ่งยังอยู่บนโลกกับอวกาศภายนอกกับเอกภพที่ขนาด
อืม อืม
15,000 ล้านปีแสงได้
ต่อให้คุณมีเงินมากมายแค่ไหน คุณก็อาจจะทำไม่ได้อย่างเช่นการเดินทางไปขั้วโลกใต้ค่ะ อันนี้คือไม่สามารถประเมินค่าหรือตีเป็นตัวเงินได้เลยค่ะ
เกี่ยวกับงานวิจัยของเราเนี่ยเนาะเราก็ไม่ได้มาแค่มาพูดว่าเอ๊ะมันมีอะไรเราจะไปทำอะไรนะคะก็อยากให้ติดตามคลิปอันต่อๆไปเพราะว่าในคลิปต่อๆไปเนี่ยเราก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะมาพูดเกี่ยวกับธรณีวิทยาของแอนตาร์กติกว่าทำไมมันถึงสำคัญอาพรจะอธิบายให้ฟังว่ารังสีคอสมิกมันคืออะไรและสำคัญอย่างไรเอ๊ะโดนยิงตลอดเวลาแล้วไม่ตายเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะ
อืม ได้เลยใช่
detect เขาได้ยังไงที่พูดถึงตัวดอมขนาดใหญ่นั้นทำไมต้องไปไว้ใต้แอนตาร์กติกนะคะใต้ขั้วโลก
อืม
จะมีคลิปที่จากอาจารย์สุวิชาที่อธิบายเรื่องสนามแม่เหล็กโลกนะคะทำไมประเทศไทยไม่เห็นออโรราเคยสงสัยไหมทำไมจะต้องเดินทางไปไกลถึงนอร์เวย์เพื่อตามล่าแสงเหนือนะคะ
อืม อืม
รวมไปถึงเชิญพี่อิงอัชราพรผักหวานนะคะนักวิจัยที่จะเดินทางไปกับทางเรือตัดน้ำแข็งของเกาหลีเนี่ยมาพูดว่าเตรียมตัวอย่างไรเผื่อน้องๆอยากจะไปกับเรือตักน้ำแข็งบ้างนะคะดร.ฟลุกก็จะมาอธิบายว่าใช้ชีวิตอย่างไรให้อยู่รอดได้ในขั้วโลกใต้โอเคค่ะ
อืม
ก็ขอให้ทุกคนรอติดตามนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกัน